อารมณ์ของเจ้าก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเจ้าควรเอาสหายของเจ้าออกไปก่อน ชินนานเขาเป็นสหายของข้าถ้าเกิดเจ้าไม่ให้เขาเข้าไปด้วยข้าก็จะไม่ไปงั้นพวกเรากลับกันเถอะ ไปชิงเหลียงถ้าเกิดเจ้าออกไปเจ้าจะพลาดมากเพราะว่าคนที่กำลังมาเขามีสถานะสูงส่งถ้าเกิดเจ้าทำให้นางโกรธมันจะเป็นเรื่องไม่ดีแน่ ไปฉีดูเหมือนว่าเจ้าจะชอบดื่มเลือดสินะ นี่เจ้าพูดอะไรออกมา เขารู้ได้ยังไงกัน นี่เป็นเรื่องจริงเหรอหรือว่านี่จะเป็นทักษะชั่วร้ายที่เขากำลังฝึกฝนเจ้าพูดเรื่องอะไรไร้สาระยังไม่ยอมรับอีกอย่างนั้นเหรอทักษะชั่วร้ายของเจ้ามาถึงขั้นที่ถอยกลับไม่ได้แล้วและทั้งมือและเท้าของเจ้าก็มีเลือดไหลเวียนอยู่ต่อไปเจ้าต้องดื่มเลือด30,000 หยดเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายของเจ้า นี่เจ้าเป็นไปไม่ได้มีเพียงแค่ไม่กี่คนที่รู้ว่าข้าฝึกทักษะชั่วร้ายหรือว่าข้ากำลังถูกหักหลัง แล้วยังมีคนที่อยู่ห้องลับข้างๆนี้เจ้าจะไม่เรียกเขามาดื่มชาหน่อยเหรอมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อย่างนั้นเหรอเจ้ารู้ได้ยังไงกันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ พลึบ ท่านป้าท่านก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอปรมาจารย์หนุ่มเคยบอกว่าไปหลิงไม่สามารถเข้าร่วมได้ไม่ใช่เหรอ สรุปแล้วคนนี้ก็คือราชินีไปหลิงพวกเจ้าทั้งสองมีการบ่มเพาะและจิตวิญญาณเท่ากันจึงบอกได้ยากว่าใครเป็นผู้ชนะข้ามาในนามของปรมาจารย์หนุ่มมีศิลาการพนันอยู่ให้พวกเจ้าเลือกมา3ชิ้นและตัดมันใครได้มูลค่ามากกว่ากันคนนั้นจะชนะและผู้แพ้จะต้องเสียป้ายคำสั่งของปรมาจารย์หนุ่มข้าไม่เห็นด้วยศิลาพวกนั้นถูกนำมาโดยไปฉีข้าไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกับมันบ้าง ถ้าเกิดเจ้าไม่แข่งก็มอบป้ายคำสั่งของปรมาจารย์หนุ่มมาซะ ข้าจะทำยังไงดี พวกเราไม่มีปัญหาแต่เรามี2เงื่อนไขเงื่อนไขที่1เราต้องได้เลือกก่อน และเงื่อนไขที่2ศาลาไปซวนจะต้องเป็นของชิงเหลียงถ้าเกิดเราชนะ เหิมทำไมข้าจะต้องยอมรับเงื่อนไขของเจ้าด้วยนี่คือการแข่งขันระหว่างข้ากับนางเจ้าเป็นเพียงแค่คนนอกเท่านั้นงั้นข้าจะขอทักษะจักรพรรดิทั้ง3มาเดิมพันถ้าเกิดพวกเราแพ้เจ้าก็เอาไปได้เลยน่าสนใจดีนี่งั้นก็ตามนั้นก็ได้ข้ารับข้อเสนอหวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ตอนนี้ก็ได้เริ่มแล้วเจ้าไม่อยากเลือกก่อนอย่างนั้นเหรอ แม่นางชิงเหลียงเอาอันนี้ จนถึงตอนนี้ข้าทำได้เพียงแค่เพิ่มฉินหนานเท่านั้นเจ้าเอาแค่นั้นเหรอชิ้นเดียวก็พอแล้วเฮ้อหยิ่งจริงๆงั้นก็ดีแล้ว ถึงตาเจ้าแล้ว สุด นี่มันศิลาระดับสูงช่างเป็นเจตนากระบี่ที่น่ากลัวอะไรแบบนี้ถ้าเกิดเจ้าได้ปรับแต่งมันกับศิลาระดับสูงความสามารถของเจ้าก็จะพุ่งทะยานกว่านี้แม้แต่การบ่มเพาะของเจ้าก็เช่นกัน ชินหนานพวกเราชนะแล้วศิลาที่เจ้าผ่ามานั้นมันมีค่ามากกว่าของไปฉีซะอีกไปฉีสาราไปซวนเป็นของข้าแล้วเจ้าเรียกว่าป้ายคำสั่งของปรมาจารย์หนุ่มมาได้แล้วนิดเจ้า ชิงเหลียงข้าประเมินเจ้าต่ำไป สหายน้อยชินหนานข้าไม่อยากจะเสียมารยาทแต่ว่าข้าขอซื้อศิลาอันนี้จะได้ไหมข้าไม่ขายศิลานี่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับทักษะกระบี่พินาศสวรรค์ข้าจะขายได้ยังไงกัน ทำไมเจ้าปฏิเสธข้าเร็วจังถ้าเกิดเจ้าขายให้ข้าข้าจะถือว่าติดหนี้บุญคุณของเจ้าเลยนะข้าบอกว่าไม่ขายก็คือไม่ขายท่านจะตื้อข้าทำไมเจ้าไม่ขายให้ข้าก็ระวังตัวไว้เถอะ พวกเรากลับได้แล้ว เฮ้อ เจ้ากล้าปฏิเสธราชินีไปหลิงเจ้าต้องระวังตัวไว้ในอนาคตด้วยล่ะ เพราะว่าเฉินชีไลก็ยังไม่กล้าทำแบบนี้เลย เจ้านั่นแหละระวังตัวไว้ด้วย เฮ้อข้าก็อยากจะรู้นักว่าเจ้าจะอยู่ได้นานแค่ไหนกัน ชินหนานเจ้าใจร้อนเกินไปเจ้าไม่สามารถต่อกรกับนางได้ด้วยตัวคนเดียว ไม่เป็นอะไรน่าเจ้าไม่ต้องห่วงข้า ตอนนี้ข้าต้องไปก่อน ท่านราชินีเมื่อ10 วันก่อนชินหนานเขาอยู่ที่พื้นที่อันบริสุทธิ์ และเขาก็รู้จักกับลูกสาวของผู้นำตระกูลเฉิน เขาถูกต้อนรับเป็นอย่างดี ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะจากทวีปกลาง แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างการบ่มเพาะของเขาจึงเหลืออยู่ขอบเขตเทวะขั้น5เท่านั้น เขาเป็นอัจฉริยะจากทวีปกลางนี้เอง ถึงว่าทำไมถึงกล้าทำให้ข้าโกรธ พวกเราจะทำยังไงดีครับ ส่งคนไปเปิดวังวิญญาณชั่วร้ายและอีก5 วันบอกให้ไปฉีมาหาข้า